สวัสดีครับวันนี้อยู่กับลุงสีฟาร์มงัวนะครับนะวันนี้ก็มีงัวออกลูกครับผมก็สิมาซอยเพราะว่าเบิ่งจากอาการแล้วมันอาจสิออกซ่าหรือ มันสิมี มันมีปัญหางัวหรือเปล่าเพราะเพราะว่าลูกน้องบอกว่างัวตายเหมือนว่าผมก็บ่รู้ว่ามันตายหรือเปล่าผมบ่รู้ใช่ป่ะ ผมจะพามาเบิ่งว่าผมก็มาสั่นผมก็สิเอาซอยเลยครับ ไปมาไปงัวเขาดิ เอาเอาตัว ตายมาเราไว้ที่นี่เลย อันนี้กับ งัวไปใกล้ อันนี้ก็ที่เป็น หมออกลูกครับเพราะว่าผมเห็นงัวเนี่ย มันเข้าไปในซอง เขาก็สิออกลูกไงครับ ผมผมผมก็สิไปตอนมา ไปมา ไปตอนมาไหม ผมไปเก็บขาแล้วเนี่ยเก็บขาเลย ตอนมาก อันนี้ก็เป็นมองออกลูกนะครับนะ สวัสดีเราหนีบด้วย อัน เบิ่งจากลักษณะแล้ว งัวสิออกซาเพราะมันมีสีเหลือง เป็นขี่มันคือถ้ามันออกซามันก็คือ งัวหน่อยมันมันจะขี่ก่อน ผมตอนนี้ผมจะเช็คว่า มันออกเกิดตาม หลักธรรมชาติบ่ อ่าอันนี้โอเคครับมีขาสองขา กับมีหัวครับนี่โอเคอู้ทมอ่ะ อันนี้งัวบักจ้างไงเลยนี่
ตัวใหญ่
ใหญ่มากเลยตัวผู้แน่นอนนี่เฮ้ย อ่าผมเช็คแล้วกะ กะ กะมีหัวครับผมเห็นลิ้นแล้วผมจับได้ลิ้นแล้ว โอ้ขายังไงอ่ะ นี่ครับ
ต่อไปจะเป็นรายการชั่ว ลบลบลบ
เฮ้ยนี่หน่อยหน่อย หายไหมยัง มึงหายไหมยัง หายไหม เฮ้ย
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
พูดไปก่อน โอ้ยัง แต่ไม่ต้องพี่ มันเป็นของกองอย่างนี้กัน ไอ้ยังไอ้ยังไม่เลย มันเป็นเป็นผิดขอบนี่ ต้องเอาอีกขวดลงโอ้หัวไหนมันยึกเลยบอล
ตาย
หัวดึงไอ้ดึง
หนึ่งสองเบ่งลูกเบ่งเอ้บักห่าเนี่ยมันอย่าด่ากูเอ้ยเหี้ยเอ้าหนึ่งสองหนึ่งสองวันทู
ไปเอาเกียงไหม
นี่ต้องการมือ <laughs> เออต้องการมือเยอะๆ
เอาอยู่เลยลูกอันพกจะไว้เอาเข้าไปใกล้ครับเสียงมันยังเสียงอันนี้นี่ มีเกินผมหรอ เออหัวออกมาแล้วแต่ว่ามันตัวใหญ่แฮง
ถอนดิน
เออไปเปิดเลย
ยายเบบี้ตัวนี้
ใหญ่ เฮ้ย
นี่มาเดิมไม่ต้องการออด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หลบแล้วลงไปเลยนะลงไป
แล้วแล้ว
โอเค ลูกยังไงอ่ะตายวะล่ะ
ตายไหมกี่
ไม่ไม่รู้ไม่ตาย
เออ
อ่ะนี่แล้ว
รอแล้ว
คืนแล้วรอดแล้ว
เอาบักใหญ่เลยวะ
ก็ขี่เต็มได้ป่ะนี่
เดินเดินตกวันไง
โอเคเลยบักฮานี่
โอ้ใหญ่
สวยเลย
ใหญ่มาก
อ๋อยังบอกเลย อู้ออกยังไงอ่ะ ออกยังไงอ่ะ เบิ้งหัว ไงครับ
โอ้
นี่ลูกมันอ่ะ ยังไงอ่ะ
โอ้ย
ครบมั้ย
ดีมาเด้อ
บักคำต้นด้วยนี่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวบังหน้ากล้องทำตัวแน่นอนครับ ตัวผู้แน่นอน ตัวผู้ครับ ตัวผู้ตัวยังไงอ่ะ
ใหญ่
ถ้าขนาดมันลูกมันลูกที่สามที่สี่เลยเนี่ยมันยังออกยากอ่ะ นี่ไงครับลูกมันอ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับงาน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ซอยงัวออกลูก ว่าตายครับว่าตาย อ่าก็ถือว่า ซอยหันการเพราะว่า งัวแม่เนี่ยเป็นงัวแม่ลูกที่สามแต่ว่า มันออกว่าได้ ตัวลูกมันไงแห้ง อ่า เมื่อนี้ก็ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ